คือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจดั่งภูผา สละชีพและชีวา พิทักษ์ป่าให้แผ่นดิน วันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกหรือ World Ranger Day ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันที่เราทุกคนระลึกถึงผู้พิทักษ์ป่า ที่อุทิศตนทำงานอย่างเสียสละในการดูแลปกป้องผืนป่าสัตว์ป่า จนบางครั้งอาจได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตลงขณะปฏิบัติหน้าที่ และเพื่อแสดงความยินดีร่วมกับผู้พิทักษ์ป่าที่สามารถยืนหยัดปกป้องทรัพยากรทางธรรมชาติ และมรดกทางวัฒนธรรมของโลกไว้ได้ ภารกิจของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า หากไม่มีใจรักและเสียสละอย่างแท้จริง คงไม่สามารถทำได้ เพราะทุกเวลาในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องผืนป่านั้นเต็มไปด้วยอันตราย และพวกเขาไม่อาจจะรู้ได้ว่าวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีลมหายใจอีกเลย ในการลาดตระเวนดูแลผืนป่าของชาติ ไม่ว่าหนทางจะยากลำบาก แสนสาหัสแค่ไหน เหน็ดเหนื่อยเพียงใด พวกเขาก็ไม่เคยท้อ สัมภาระที่บรรจุในเป้ ยี่สิบสอง กิโลกรัม รวมทั้งต้องแบกปืนลูกซองยาว น้ำหนักถึง สาม กิโลกรัม วันหนึ่งต้องแบกน้ำหนักเดินเท้า รวมแล้ว ยี่สิบห้า กิโลกรัม การเดินเท้าระยะทางขึ้นอยู่กับเป้าหมาย และภารกิจในการเดินลาดตระเวน สอดส่องการกระทำความผิดของผู้ไม่หวังดีต่อทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า การสำรวจร่องรอยของสัตว์ป่า การเก็บข้อมูล บันทึกพิกัดของพื้นที่ การสำรวจพันไม้หายาก การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ หรือ Smart Patrol System ที่ใช้เพียงเข็มทิศ แผนที่ และการใช้ จี พี เอส ผ่านระบบการบันทึกข้อมูลต่างๆมากมาย ทั้งในเรื่องของภัยคุกคาม และแหล่งสำคัญของทรัพยากรสัตว์ป่า ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญในการใช้บริหารจัดการพื้นที่ป่า ซึ่งเป็นสมบัติของชาติ การลาดตระเวนในป่าในแต่ละครั้งอาจใช้เวลาเป็นวัน เป็นสัปดาห์ และเป็นเดือน ตามวงรอบของการลาดตระเวน ซึ่งการใช้ชีวิตในป่านั้น ต้องนอนกลางดิน กินกลางป่า ต้องทนแดด ทนฝน ทนลมหนาว แต่ด้วยใจที่มุ่งมั่นในงานที่รัก พวกเขาพร้อมที่จะทำโดยไม่มีคำพร่ำบ่น และระหว่างการลาดตระเวนต้องเจอกับอันตรายรอบด้านที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะเผชิญกับภัยทางธรรมชาติ เช่น น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม พายุที่รุนแรง ไฟป่าที่เกิดขึ้น อีกทั้งจากสัตว์ป่าทำร้าย หรือต้องติดกับดักสัตว์ที่ถูกวางเอาไว้ บางคราต้องปะทะกับกลุ่มนายพรานและผู้มีอิทธิพล ที่หวังลักลอบตัดไม้มีค่า และล่าสัตว์ป่า เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในแต่ละครั้ง บางคนมีโอกาสกลับบ้านไปหาบุคคลอันเป็นที่รัก พร้อมร่างกายที่สมบูรณ์ดังเดิม บางคนก็พิการบาดเจ็บกลับมา แต่หลายคนไม่มีโอกาสเอ่ยคำอำลาบุคคลอันเป็นที่รัก มีเพียงแต่ร่างที่ไร้วิญญาณกลับมาเท่านั้น ขอสดุดีและขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกท่าน ที่เสียสละทั้งร่างกาย ชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นกำลังสำคัญในการปกป้องพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยไว้ให้คนรุ่นหลัง
ได้แต่เอา รูปใบเก่า มาเฝ้ามอง โอ้ลูกเอ๋ย